ถ้าคุณไม่โทรหาไม่ทักข้อความไปหาเขา ต้องบอกเลยว่าเขาจะไปหาคุณวะ เตรียมตัวเลยเขาจะไปหาคุณแน่นอนนะถ้าเกิดคุณไม่โทรหาไม่ทักมาหาเขาเนี่ยนะอยู่ๆเงียบไปเขาหาคุณแน่เขาทักหาคุณแน่เขาโทรหาคุณแน่และที่สำคัญมีโอกาสว่าเขาจะไปหาคุณถึงที่แน่ๆเออ เขาไปหาคุณถึงที่แน่ๆเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยถ้าอยู่ๆคุณไม่โทรหาไม่ทักหาเขานะความห่วงใยนี้ให้สิบเนี้ยเต็มสิบนี้ให้เกินร้อยเออเขาจะห่วงคุณมากเป็นพิเศษจะกังวลใจว่าคุณเป็นอะไรรู้สึกยังไงนะเออไม่สบายหรือเปล่าหรือว่ายังไงเขาจะเป็นห่วงคุณมากแล้วมีโอกาสว่าเขาจะบึ่งไปหาคุณ นะถ้าเกิดคุณนิ่งเงียบไปไม่ทักหาไม่โทรหาเขานะเขาไปหาคุณเลยนะมีโอกาสว่าไปหาถึงที่นะเพราะอยากรู้ว่าคนดีไม่สบายหรือเป็นอะไรอะบ้างเออนะห่วงมากเป็นห่วงเป็นใยมากมีโอกาสว่าเขาจะบึ่งไปหาคุณอย่างแน่นอนเออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าความห่วงใยของเขามีมากนะเขาดูเป็นห่วงเป็นใยคุณเหลือเกินนะเออกลัวว่าปกติคุณอาจจะทักหาโทรหาอะไรเขาอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นพอคุณเงียบไปเขาใจคอไม่ค่อยดีเออกลัวคุณไม่สบายหรือเปล่าหรือคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะทำให้เงียบหายไปเขาน่าจะบึ่งไปหาคุณเลยคือหรือเขาอาจจะหาทางมาพบเจอคุณเลยไปหาคุณถึงที่เลยมีโอกาสในลักษณะนี้เขาจะกระวนกระวายนะไม่สบายกายไม่สบายใจนะเออมันอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะแล้วก็มีโอกาสว่าจะบึ่งไปหาคุณถึงที่ไปหาคุณถึงที่นะเพื่อดูว่าคุณเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่โทรหาทำไมถึงเงียบหายไปนะเพราะว่าห่วงใยเหลือเกิน ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ